สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะในวันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของหน่วยความเข้มข้นของสารละลายหรือว่า solution concentration unit นะคะสำหรับรายวิชาเคมีสภูวิทยาศาสตร์โดยที่หน่วยความเข้มข้นที่เราจะมาดูในวันนี้ค่ะก็จะมีทั้งหมด4ี่หน่วยนะคะก็คือหน่วยของร้อยละหน่วยของส่วนในล้านส่วนส่วนในพันล้านส่วนแล้วก็ โมลาริตีซึ่งก็จะเป็นหน่วยที่ใช้กันในตั้งแต่ระดับมัธยมต้นมัธยมปลายนะคะแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งหน่วยความเข้มข้นของสรารละลายนั้นนะคะก็จะเป็นค่าที่แสดงปริมาณของตัวละลายที่ละลายอยู่ในตัวทําละลายหรือว่าที่ละลายอยู่ในสรารละลายนั้นๆน,น,นะคะอย่างเช่นภาพข้างล่างตรงนี้ค่ะสื่อให้เห็นว่า ในบิเกอร์ทั้งหมดนะคะตั 1, ้งแต่บิเกอร์ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่เนี่ยจะเห็นว่าสารละลายเนี่ยสีไม่สีไม่ได้เท่ากันแต่ก็คือเป็นเฉดสีเด right ียวกันนั่นก็คือกําลังจะอธิบายในเรื่องของสารละลายเนี่ย <heter> ค <an mak> ่ะเขาก็จะมีหน่วยความเข้มข้นเอ่อนะคะแล้วก็มีความข้นที่แตกต่างกันอย่างเช่นสารละลายที่สีแตกต่างกันเนี่ยค่ะก็หมายถึงสารละลายที่มีความเข้มข้นที่ไม่เท่ากันนะคะสารละลายสีเข้มก็อาจจะหมายถึงสารละลายที่มีความมข้นมาก ะะอ่าในภาพนี้นะคะส่วนสารละลายในบิกอร์ใบที่สี่เนี่ยค่ะก็จะเป็นสาระละลายที่มีความขุ้นเกลือสางในส่วนของหน่วยความขุ้น้อยละนะคะหรือว่าเปอร์เซ็นเทสต์นะคะจะหมายถึงอัตราส่วนของตัวละลายต่อสาระละลายหนึ่งร้อยส่วนนะคะซึ่งในส่วนของสาระละลายในหน่วยของร้อยละนี่ค่ะก็จะมีประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะสามหน่วยย่อยๆอีกนะคะก็คือหน่วยของ ร้อยละโดยมวลหรือว่าร้อยละน้ำหนักต่อน้ำหนักนะคะสองก็คือร้อยละโดยปริมาตรนะคะหรือว่า percent, เออ volume, ปอร์เซ็นต์เออ่วอลลุ่มเปอร์วอลลุ่มนะคะหรือเราเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์เออ่วทบายเวทหรือวีบายวนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะก็คือเปอร์เซ็นต์เวทเปอร์วอลลุ่มนะคะหรือว่าเปอร์เซ็นต์เวทบายวอลลุ่มนะคะอ่ะทีนี้มาไล่กันก่อนในส่วนของ ร้อยละโดยมวลอันที่1นนะคะก็คือหมายถึงน้ำหนักเวกรรมของตัวละลายในสารละลาย100กรัมยกตัวอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์35เปอร์เซ็นต์เวกไบเวกก็จะหมายความว่าสารละลาย100กรัมจะประกอบด้วยโซเดียมคลอไรด์35กรัมนะคะแล้วก็จะมีน้ำอยู่65กรัมเพราะว่าเรากำลังจะบอกว่าสารละลาย100กรัมมีโซเดียมคลอไรด์35 g. ที่เหลือคืออะไรที่เหลือคือน้ำซึ่งน้ำจะทำหน้าที่เป็นตัวอัดำละลายและเมื่อน้ำไปรวมกับโซเดียมคลอไรด์ก็จะกลายเป็นสารละลายโซเดียมคลอไรด์ นะคะอ่าต่อมาอันที่สองค่ะ้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะคะหมายถึงปริมาตรของตัวละลายหน่วยมิลลิลิตรหรือหน่วยลูกบาทเซนติเมตรก็ได้นะคะในสารละลายนะคะปริมาตรหนึ่งร0อมหนึ่งรมิลลิลิตรหรือหนึ่งรยลูกบาทเซนติเมตรก็ได้นะคะมักใช้กับสารละลายที่เกิดจากการละลายของของเหลวในของเหลวนะคะซึ่งของเหลวแน่นอนค่ะว่าเราไม่สามารถชั่งตวงได้เราไม่สามารถชั่งได้แต่เราสามารถตวงได้ นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเอทานอล10%วอลลุ่มบายวอลลุ่มหมายความว่าสารละลายเอทานอล100 ml, มิลลิลิตรมีเอทานอลละลายอยู่10มิลลิลิตรนะคะสุดท้ายก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะเปอร์เซนต์เวทบายวอลลุ่มก็คือน้ำหนักของตัวละลายเป็นกรัมในสารละลายปริมาตร100มิลลิลิตรนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์ ine, 5%เวทบายวอลลุ่มหมายความว่าในสารละลาย100มิลลิลิตร ก็ะะจะมีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่5กรมัมวิธีการทดลองก็คือเราไปชัง่งโซเดียมคลอไรด์มา5กรัมละลายในสารละลายนะคะให้ได้ปริมาตรของสารละลาย100มิลนี่คือความหมายของการเตรียมโซเดียมคลอไรด์5%เวทไบล์วอลุ่มนะคะ,ะถ้าเราใช้เป็นสูตรนะคะถ้าเป็นสูตรวิธีการคำนวณร้อยละโดยมวลนะคะก็คือจะคำนวณจากมวลของสาร A นะคะหน่วยเป็น หน่วยหน่วยที่คือหน่วยที่นิยมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยกรัมนะคะหารด้วยมวลของสารละลายนะคะหน่วยมวลก็คือเป็นกรัมนะคะแล้วก็คูณด้วย100่งทําเพื่อทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะคะการคำนวณก็จะหาได้จากปริมาตรของสาร A e นะคะหน่วยปริมาตรที่นิยมใช้ก็คือเป็นมิลลิลิตรหรือลูกบาศก์เซนติเมตร ะะหารด้วยปริมาตรของสารละลาย<ๆ>ก็คือเช่นเดียวกันค่ะหน่วยเป็นมิลลิลิตรหรือลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะทาให้เป็นเปอร์เซ็นต์<ๆ>ก็คือคูณด้วย100จสุดท้ายก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะก็คือมวลของสาร A นะคะหน่วยมวลเพราะฉะนั้น A ก็คือช่งมาในหน่วยของกรัมนะคะละลายในน้ําให้ได้ปริมาตรตามที่ต้องการนะคะเพราะฉะนั้นหน่วยปริมาตรก็คือจะเป็นหน่วยของมิลลิลิตรหรือลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะแล้วทําให้เป็น้อยละโดยการคูณด้วย100นะคะอ่าเดี๋ยวต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะตัวอย่างแรกเขาบอกว่าสารละลายนะคะคาว่าสารละลายประกอบด้วยกรูโคดนะคะจำนวน100กร,รมัมในน้ำา200กร,รมัมนั่นหมายความว่าตอนนี้ค่ะหนูจะต้องอ่านโจทย์แล้วต้องตีความให้ได้ว่าใครคือตัวทำละลายใครคือตัวถูกละลายแล้วสารละลายมีปริมาตรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะในโจทย์บอกว่าสารละลายประกอบไปด้วยบุโคส100กรัมและน้ําอีก200กรัมนั่นหมายความว่าตอนนี้ในสารละลายมีปริมาตรรวมเท่ากับ100บวกด้วย200กรัมนะคะนั่นคือปริมาตรนั่นคือหน่วยของสารละลายนะคะดังนั้นนะคะถ้าเราต้องการหาความเข้มข้นร้อยละโดยมวลนะคะเราก็จะหาได้จาก100กรัมของ กูโค้ดนะคะ C6 H12 O6 หานด้วยปริมาตรทั้งหมดก็คือ300กรัมนะคะ300กรัมมาจากไหนนะคะอย่างที่เราคุยกันไปก็คือมาจาก100กรัมบวกกับ200กรัมนะคะก็คือน้ำบวกกับตัวของกูโค้รวมกันเป็นสารละลายนะคะทำให้เป็นปริร้อ,อ,อยละก็คือการคูณด้วย100นะคะกรัมตรงนี้ตัดกัน นะคะ,ะศูนย์กับศูนย์ตรงนี้ตัดกันได้นะคะสุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งร้อยหารสามนะคะก็น่าจะได้ประมาณสามสิบสามจุดสามสามนะคะเปอร์เซนต์เวดไยเวดนะคะนี่ก็คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะอ่า นี่มาดูนะคะในต่อมาข้อที่2ค่ะสารละลายโซเดียมคารโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้นลอยละ6โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน200มิลลิลิตรจะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่กี่ก,กร,รัมนะคะสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มีความเข้มข้น6โดยมวลต่อปริมาตรนั่นหมายความว่า6าในปริมาตร100มิลลิลิตรนะคะเราจะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่6กกร,รัมถูกไหมคะ เราจะมีหกรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ในสารละลายปริมาตรหนึ่งอยมิลลิลิตรเมื่อและเมื่อโจทย์ถามว่าแล้วถ้ามีจำนวน200มิลลิลิตรล่ะเราจะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่กี่กรัมเราก็คูณด้วยสองมิลลิลิตรถูกไหมคะอทีนี้มิลลิลิตรกับมิลลิลิตรตรงนี้ตัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะสูงตรงนี้กับตรงนี้ตัดกันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือเท่าไหร่คะ สิกรัมนะคะดังนั้นจะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่สิกรัมอันนี้เป็นคำตอบนะคะาจากร้อยละนะคะเราก็จะพามาดูต่อกันเลยค่ะในเรื่องของหน่วยส่วนในล้านส่วน นะคะ pass per ม i ลเล o n นะคะ ppm และก็ส่วนในพันล้านส่วนนะคะก็คือ p a s s per million, b i l เลี n ppb ซึ่งสารละลายในหน่วยสหน่วยนี้ค่ะจะใช้กับสารละลายที่มีปริมาณของตัวถูกละลายน้อยมากๆนะะเหมือนกับว่าเรามีตัวถูกละลาย1ส่วนในสารละลายทั้งหมด1ล้านส่วนอย่างเงี้ยค่ะนะคะหน่วยของ ppm อะคะ่ะเราสามารถใช้ได้ในอีกรูปแบบหนึง่งก็คือความหมายว่า ppm มีความหมายเท่ากับมิลลิกรัมต่อลิตร ะค,ะความหมายว่ามิลลิกรัมต่อลิตรเป็นยังไงยกตัวอย่างอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์250 ppm หมายความว่าในสารละลาย1ลิตรนะคะจะมีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่250มิลลิกรัมนะคะหรือซิงค์ไอออนนะคะซิงค์ไอออน100 ppm หมายความว่าในสารละลาย1ลิตรก็จะมีซิงค์ละลายอยู่10มิลลิกรัมอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนั่นคือความหมายของ ppm ที่เท่ากับมิลลิกร,รัมต่อลิตรคือในสารละลาย1ลิตรมีตัวถูกละลายอยู่กี่มิลลิกร,รมัมนะคะทำนองเดียวกันค่ะหน่วยของ ppb นะคะน้ำหนักตัวละลายใน1000ล้านส่วนน้ำหนักของสารละลายนะคะ ppb ใช้อีกหน่วยหนึ่งก็คือความหมายคือไมโครกรัมต่อลิตรนั่นหมายความว่าในสารละลาย1ลิตรมีตัวละลายหรือตัวถูกละลายอยู่กี่ ไมโครกรัมนะคะยกตัวอย่างโซเดียมคลอไรห้าพัน ppb หมาย 5, p p b, มความว่าในสารละลายหนึ่งลิตรนะคะมีตัวเนื้อโซเดียมคลอไรละลายอยู่ห้าพันไมโครกรัมนะคะหรือว่าเลทหนึ่งร้อย ppb หมายความว่าในสารละลายหนึ่งลิตรนะคะมีเลทละลายอยู่หนึ่งร้อยไมโครกรัมอย่างนี้ค่ะ,ะถ้าเราใช้เป็นเรื่องของการใช้สูตรมาช่วยนะคะ ppm นะคะจะหาได้จากมวลของสารละลายนะคะอ่านในหน่วยกรัมหาด้วยมวลของสารละลายในหน่วยกรัมเหมือนกันนะคะทําให้เป็นส่วนในล้านส่วนในล้านนะคะก็คือจะต้องคูณด้วย10ยกกําลัง6นะคะถ้าเป็น ppm ในหน่วยป,ะะปริมาตรนะคะปริมาตรของสารละลายนะคะก็จะใช้หน่วยเป็นมิลลิลิตรนะคะหารด้วยปริมาตรของสารละลายก็คือมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะคะอ่าแล้วก็คูณด้วย10กําลัง6 นะคะอ่าหรือกรณีของสารละลายที่เจือจางมากๆนะคะ ppm นะคะก็จะหาได้จากมวลของตัวละลายนะคะที่มีน้อยมากๆหารด้วยมวลของสารละลายซึ่งก็กล้เคียงกับมวลของสารละลายนะคะแล้วก็คูณด้วย10กําลัง6นะคะอ่าทีนี้ส่วนของส่วนในพันล้านส่วนจะไม่ได้แตกต่างกันมากคอนเซปต์ Concept, การคำนวณจะคล้ายกันแตกต่างกันที่ตัวเลขที่หนูใช้ในการนำมาคูณนะคะ จาก10กำลัง6ในเคสของส่วนในพันล้านส่วนหรือว่าพาร์สเพอร์บิลเลียนหนูจะต้องใช้เป็น10กำลัง9นะคะเพราะว่า10กำลัง9้ามาจากพันล้านนะลูกพันก็คือ10กำลัง3ล้านก็คือ10กำลัง6กใช่ไหมคะ10กำลัง10กคูณส10กำลังสา0ก็จะเป็น10กำลัง9กานะคะคอนเซปต์การคำนวณไม่แตกต่างกันแต่จะแตกต่างกันด้วยลักษณะของตัวที่นำมาใช้ในการคูณเพื่อปรับให้เป็น ppm หรือ ppb นะคะอ่ามาดูตัวอย่างข้อนี้ค่ะอ่าเป็นข้อที่รวมทั้ง ppm และก็ ppb ไว้ด้วยกันนะคะผลการวิเคราะห์น้ำตัวอย่างหนึ่งพบว่ามีเรทนะคะ3.5มจุดห้คูณสิยกกำลังลบสกรัมต่อสาระละลาย250รมิลลิตรจงคำนวณหาความเข้มข้นของสาระละลายเลทนี้ในหน่วย ppm และ ppb นะคะอ่าจากการวิเคราะห์เราพบว่ามีเลทอยู่เลทกับ สารละลายเพราะฉะนั้นเลดละลายอยู่ในน้ําที่มีปริมาตรเท่ากับ250หมลลิตรนะคะหน่วยของ ppm หาได้จากอะไรคะหน่วยของ ppm ก็จะหาได้จากจํานวนมวลของตัวละลายนะคะจำนวนมวลของตัวละลายหารด้วยสารละลาย250รมลลินะคะแล้วก็คูณด,ด้วยสิบกำลังหค่ะอ่านะคะหารกันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ppm ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 14นั่นหมายความว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่ากับ14 ppm แล้วถ้า ppb ล่ะคะ่า ppb ก็คำนวณเช่นเดียวกันคือมวลของตัวถูกละลายตั้งหารด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะแล้วก็คูณด้วย10บกำลัง9เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็น PPB เนอะการคูณก็จะต้องคูณด้วย10ยกกำลังเก้าลัง9นะคะคำตอบที่ได้ออกมาก็คือ1 4 0 0 0 PPB นะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราก็สามารถคำนวณได้ทั้ง PPM แล้วก็ PPB อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะส่อมาหน่วยสุดท้ายค่ะ m o l a r i t y นะคะ m o l a r i t y หรือว่า molar หรือว่าเวลาที่เราเขียนเราจะต้องเขียนเป็น M ใหญ่นะคะก็คือจำนวนมวลของตัวละลายในสารละลายปริมาตร1ลิตร นะคะโมลร์นะคะเพราะฉะนั้นสิ hmm. ่งที uh, ่เราจะต่างจากที่ผ่านมาก็คือการบอกจำนวนตัวถูกละลายเราจะต้องบอกเป็นโมลนะคะอาจจะต้องบอกเป็นโมลเพราะฉะนั้นโมลหาได้จากอะไรคะนักศึกษาหาได้จากกรัมหาด้วยมวลโมเลกุลกรัมก็คือกรัมที่โจทย์ให้มามมลโมเลกุลก็คือจากการที่หนูเอามวลอะตอมของธาตุทั้งหมดมารวมกันให้ได้เป็นมมลโมเลกุลนะคะแล้วก็หารด้วยปริมาตรของสารละลาย1ลิตรนะคะต้องหารในหนลิตร ถ้าเราจะใช้สูตรนะคะก็จะหาได้จากสูตรนี้เลยนะคะบางคนอาจจะคุ้นชินกับการใช้สูตรมาตั้งแต่สมัยตอนเรียนนะคะตอนนี้ก็ยังใช้ได้ค่ะกับอีกแบบหนึ่งค่ะทําเป็น conversion factor นะคะก็คือการเปลี่ยนหน่วยไปนะคะให้เพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการนะคะแล้วตัวอย่างอย่างข้อนี้ค่ะสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์20กร,รัมในปริมาตร ของสารละลาย250มิลลิลิตรถามว่าจะมีความเข้มข้นเท่าไรในหน่วยโมล,ลาร์หน่วยของโมล,ลาร์คือหน่วยของโมลต่อลิตรเพราะฉะนั้นหนูจะต้องเปลี่ยนหน่วยของสิ่งที่โจทย์ให้มาคือกรัมของโซเดียมไพดรอไซด์และปริมาตรของสารละลายในหน่วยมิลลิลิตรให้กลายเป็นจํานวนโมลของตัวถูกละล,ลายแล้วก็ปริมาตรของสารละลาย1ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นแฟกเตอร์ที่ครูคูณมาเป็นแฟกเตอร์ตัวที่2เนี่ยค่ะนะคะก็คือเป็นการ เปลี่ยนจากหน่วยมิลลิลิตรไปเป็นหน่วยลิตรนะคะก็คือคูณด้วย1000นะคะมิลลิลิตรก็จะหายไปตัดกันได้นะคะเมื่อด้านล่างเป็นลิตรแล้วนะคะตัวหารเป็นลิตรแล้วเราก็จะทำตัวตั้งให้เป็นโมลทำยังไงคะอ่าเอามวลโมเลกุลมาหารค่ะก็คือ1โมลหารด้วย40กร,รัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์40กร,รัมมาได้ยังไง40กร,รัมมาจากมวลอะตอมของโซ ของโซเดียมบวกกับโมลารตอมของออกซิเจนแล้วก็บวกกับโมลารตอมของไฮโดรเจนนะคะก็คือยี่สิบสามบวกสิบหกบวกหนึ่งรวมกันก็จะเป็นสี่สิบนะคะอ่าก็จะเอา4ี่สิบกร,รัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะตรงนี้ตัดกับกร,รัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ตรงนี้นะคะหน่วยที่เหลือสุดท้ายก็จะเหลือหน่วยของโมลต่อลิตรเท่านั้นเพราะหน่วยอื่นถูกตัดไปหมดแล้วนะคะเพรานั้นความเข้มข้นที่ได้ก็คือความเข้นสองโมล ต่อ1ลิตรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือความเข้มข้นของสองโมลาร์นะคะ,ะเราลองมาดูข้อนี้ด้วยกันค่ะสารละลายที่ได้จากการละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน15กรัมในน้ำจนได้ปริมาตรสารละลาย250มิลลิลิตรจะมีความเข้มข้นกี่โมลาร์เรามี15กรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนลูกอันดับแรกนะคะแล้วก็หารด้วยปริมาตรของสารละลายคือ250 มิลิลิตรใช่ไหมคะนี่คือแฟกเตอร์แรกที่เราจะเขียนเพราะมันคือแฟกเตอร์ที่โจทย์ให้มาแล้วเราก็คูณน,นะคะเราต้องการที่เป็นโมลต่อลิตรแล้วก็ค่อยเปลี่ยนหน่วยไปก็คือเปลี่ยนอันดับแรกคือคือทำมิลิลิตรให้เป็นลิตรก่อนนะคะอ่านะคะก็คือคูณด้วย1,000งันเข้าไปมิลิลิตรกับมิลิลิตรตัดกันได้แล้วถัดมานะคะเปลี่ยนจากกร,รัมให้เป็นโมลน,นะคะก็คือ สี่สิกร,รัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์มีค่าเท่ากับ1โมลใช่ไหมคะอ่าตรงนี้ตัดการตรงนี้ตัดการสุดท้ายก็จะเหลือในหน่วยของโมลต่อดิรแล้วนะคะอ่าที้เราคำนวณถามว่าได้ความเข้มเท่าไหร่นะคะทตรงนี้250ตรงนี้เท่าไหร่คะ4ี่อนะคะตรงนี้4 1 4ตรงนี้4นี่เป็น10นะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ15หารด้วย10 15หารด้วย10ก็คือจะมีค่าเท่ากับ1.5โมลต่อลิตรหรือว่า1.5โมลาร์นะคะต้องเขียนด้วยตัว M ใหญ่นะคะ ข้อ5ค่ะข้อสุดท้ายนะคะสารละลายกรดไนตริกเข้มข้นร้อยละสิโดยมวลมีความหนาแน่น1.4กรัมต่อมิลลิลิตรจงคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายนี้ในหน่วยโมลต่อลิตรนะคะกำหนดมวลอะตอมของไฮโดรเจนในตรเจนและออกซิเจนมาให้นะคะอ่าเราเริ่มต้นจากการหามวลโมเลกุลของกรดไนตริกก่อนค่ะหาได้เท่าไหร่คะอ่าเอาหนึ่งบวกกับ14แล้วก็บวกกับ16คูณสนะคะเราก็จะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ63บสาม ได้วมวลโมเลกุลแล้วต่อมานะคะเราก็ค่อยๆมาแก้สมการของโจทย์ค่ะกรดไนตริกความเข้มข้นร้อยละสิบโดยมวลร้อยละสิบโดยมวลหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าในสรารละลายหนึ่งร้อยกรัมมีกรดไนตริกยูสิบกรัมนะคะก็คือเรามีสิบกรัมของกรดไนตริกใช่ไหมคะในสรารละลายหนึ่งร้อยกรัม แต่โจทย์ต้องการให้เราคำนวณในหน่วยความเข้มข้นโมลต่อลิตรเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆเปลี่ยนจากสารละลายในหน่วยกรัมให้เป็นสารละลายในหน่วยมิลลิลิตรก็คือใช้ค่าความหนาแน่นเข้ามาช่วยนะคะ,ะ1.4กรัมต่อ1มิลลิลิตรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไงคะความเข้มข้นของเราสารละลายในหน่วยกรัมหายไปแล้วเหลือสารละลายในหน่วยของมิลลิลิตรเปลี่ยนต่ออีกค่ะเปลี่ยนจากมิลลิลิตรให้เป็นอะไรคะ เปลี่ยนจากมิลลิลิตรให้เป็นลิตรนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้มิลลิลิตรหายไปแล้วค่ะสุดท้ายเราได้ลิตรมาแล้วนะคะตอนนี้เราได้ลิตรแล้วค่ะเหลืออีกตัวเดียวที่เราต้องเปลี่ยนให้ได้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนกร,รัมของกรดไนตริกให้เป็นจำนวนโมลให้ได้เพราะฉะนั้นหารด้วยมวลโมเลกุลของเขาค่ะคือ63กรัมของไนตริกเท่ากับ 1โมลเพราะฉะนั้นตรงนี้กรัมเนติกหายไปแล้วกรัมเนติกหายไปแล้วสุดท้ายเหลือเพียงหน่วยของคําว่าโมลต่อลิตรเอาค่ะมาช่วยกันคํานวณค่ะได้ความพ้นเท่าไหร่คะอืมนะคะตรงนี้หานไปนี่หายไป,ยไปตรงนี้เหลือสิบใช่ไหมคะตรงนี้ศูนย์ตัดศูนย์ตรงนี้นตัดศูนย์ค่ะเหลือเท่าไหร่คะหนึ่งจุดสี่นะคะหนึ่งจุดสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ อะแล้วก็หารด้วย63นะคะอ่าความเข้มข้นคือ2.22จุโมลต่อลิตรนะคะหรือ2.22จุโมลารค่ะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะจบแล้วค่ะนะคะความเข้มข้นทั้งหมดใน4หน่วยที่เราศึกษาแล้วทบทวนกันมานะคะหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนกันอีกครั้งหนึงนะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยความเยิมพุ้นที่สําคัญมากๆเลยสําหรับวันนี้ครูขอขอบคุณมากค่ะแล้วเราไว้เจอกันอีกครั้งนะคะสหรับรายวิชาเคมีสหรับครูสวัสดีค่ะ